ถ้าวิ่งตามเขาแล้วมันเหนื่อย วิ่งมาหาเราก็ได้นะ
17บ่
บ่แม่น เอาไปส่งแม่นเฮาผิว
โอ้
โอ้เจ๋วะ
เอาไม่ได้แหละ
เฮ้ย แม่บอกว่าถ้าเราชอบใคร จะมีผีเสื้อเป็นล้านตัวบินอยู่ในท้อง ไม้หายคิดถึงก่อนที่เราจะเอาช่ออีก
จะหลับแล้ว
28 ล้าน เฮ้ย
เอา บอกว่ายังเป็นนู่นนี่
สวัสดีพี่แอร์มีความสุขทุกวันพุธนะ นั่งรออยู่ตรงนี้ รอเธอที่แม่น้ำบางปะกง ห้องไว้ตัวทีบตัวแดงเหรอ
โอ้น้องน่ารักจังเลย
ขอโทษครับ โอ้ย ให้ทิปพี่เขาด้วยนะ สัก2 บาท สั่งโหดมันโกรธใครมา ฝากถึงคนที่อยู่ในสิงห์มิวสิกนะครับ ในออฟฟิศเราตอนนี้มากินข้าวด้วยกันนะครับ
ว่าเป็นยังดอกขนาดเสือยังห่องไหนเลย
เออ ต้องภาษาอย่างกับคนบ่
เออเมียนดู ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะครับแต่เสือยังร้องไห้เลย
เออ ว่าไปแล้ว มาทันจ้า ทันอะไรเขาจะไปแล้วนะ เสือซื้อที่ไหน ซื้อที่ร้านขายซกเล็กเนี่ยแหละครับ ก็ Birthday to you Happy birthday to เซอร์ไพรส์ เอาของเขียวของพี่สิงห์ โอ้ย spoil คนหน้าภาคเลยเหรอเนี่ย อุ้ย